Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิป Pick a Deck Pick a Card รบกวนนะคะอ้อนๆอ้อนๆแฟนๆทุกคนนะคะ กรุณา ดูคลิป Pick a Card หรือ Pick a Deck ของอาจารย์ด้วยนะคะ เพราะว่า ทุกคนใจร้ายมากทุกคนดูแต่ random นะคะ ตอนนี้คือแบบว่ายอดที่ดูแบบน้อยไม่มีกำลังใจในการทำเลยอ่ะ นี่คือเขาไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะ คือแบบว่าขอกำลังใจในการช่วยดูหน่อยนะคะ นะคะ ตามนี้นะ แล้วก็โปรนะคะ ภายใน สิ้นเดือนนี้ถึงวันที่ 9 นะคะ ถ้ายังมีของอยู่ จริงๆ ถ้ามาสิ้นเดือนอ่ะพี่จะเก็บของไว้ให้ได้นะคะ แต่ว่าถึงวันที่ 9 ไม่แน่ใจว่าของหมดหรือยัง เพราะว่าน้ำมันมีจำนวนจำกัด เพราะพี่ขาดทุนย่อยยับนะคะ <laughs> ขาดทุน 1,000 บาทแถมเลยอะ ก็ย้ำอีกทีนึงนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้เช่าบูชาวัตถุมงคลของอาจารย์ แล้วไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ แล้วก็ เป็นจังหวะที่ดีอยากได้ฤกษ์ที่ดีที่สุด ตอนนี้ 9 เดือน 9 คือฤกษ์ที่ดีที่สุดค่ะ ของปีนี้ มีมาเปิดตัวสีผึ้งเนาะ สีผึ้งเอาไปต่อยอดได้ ใช้ได้นานค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ ช่วยบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นนะคะ ก่อนที่เราจะพูดกับแฟนนะคะ บางทีคนบางคนคุยโทรศัพท์เนาะ หรือคุยกับลูกค้า หนูบี้ต้องคุยอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่จะคุยกับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ทำยังไงให้ลูกค้าประทับใจ ทำยังไงให้เราปิดยอดขายได้ ทำยังไงให้ลูกค้าแบบยอมจ่ายตังค์ราคาเท่านี้อะไรเงี้ย เราต้องมีเสน่ห์ในการพูดนะคะ หรือจะอ้อนใคร หรือทำยังไงให้เขาเชื่อฟังเรานะ ก็จำเป็นจริงๆนะคะ ใครที่บูชาสีผึ้งนะ กับ อะไรก็ได้นะคะ ดูดวง น้ำมันก็ได้ แถมฟรีน้ำมัน1ขวดมูลค่า 1,000 บาท ซื้อ2แถม1นะคะ ตอนนี้นะ เป็นโปรที่ บี้ไม่เคยแถมสิ่งของเลย คือถ้าบี้แถมดูดวงใช่ป่ะ มันก็ไม่มีต้นทุนอะไรอะ่ะ ก็คือบี้แค่เหนื่อยขึ้น แค่นั้นเอง มันเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่บี้แถมเป็นของ โดยที่ยอมขาดทุนแต่ อยากให้ทุกคนได้น้ำมันไปใช้ในการ manifest น้ำมันนี้ช่วยอะไรได้หมดเลย วิธีที่บี้ดึงแฟนเก่ามาก็เพราะน้ำมันนี้แหละ จนตอนเนี้ย อันนี้คือพูดเรื่องจริงเลย 10 ปีมันยังไม่ไปไหนเลย จนแบบตอนแรกอะที่เรา manifest มา คือเราอยากได้เขากลับคืนไง แต่ตอนนี้คือเราไม่ได้ต้องการเขาแล้ว คือกลายเป็นสิ่งที่แบบน่ารำคาญไปเลยอะ แล้ววันนั้นนะคะ วันที่แฟนเก่าเรากลับมา เรามีสิทธิ์ที่เราจะเลือกได้ว่าเราอะ จะเอาเขาไหม นะคะ แต่ใจอย่างแรกคือทำยังไงให้เขากลับมาก่อนโอเคปะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบอาจารย์คะเรา คือคิดไม่ออกเลยอะค่ะว่าจะเอาแฟนเก่ากลับมาดีไหม ให้แฟนเก่ากลับมาง้อก่อนเนาะ ให้แฟนเก่ากลับมาง้อก่อนเนาะมาตามราวีแบบอาจารย์ก่อนเนาะ ถึงเรามีสิทธิ์ที่เราจะเทก็ได้เราจะเย็นชากับเขาแค่ไหนถ้าเราถือไพ่เหนือกว่า เข้าใจปะถ้าเราถือไพ่เหนือกว่าเราจะเย็นชากับเขาแค่ไหนเราจะทำอะไรก็ได้นะวันนั้นเรามีสิทธิ์เลือกแล้วขอให้เราเป็นคนเลือกก่อนโอเคไหม นะคะใครอยากบูชาหินนะน้องหิน อะไรก็ตามแต่ถามแอดมินได้นะคะเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะ มาเริ่มกันนะคะอ๋อก็ตามกองนี้เลยละกัน อันหนึ่ง กองที่หนึ่งนะคะน้ำมันเสน่ห์ มหามนตราของเรานะคะน้ำมันดึงดูดแฟนเก่าความรัก การงานการเงินเอาแล้วแต่ ด้วยการ manifestation นะคะไม่ใช่การงมงายไม่ใช่น้ำมันพรายดีดแล้วมีคนมาหลงรักนะคะไม่ใช่นะคะนั้นเพอเจอร์เนาะ <laughs> สองนะคะสีผึ้งมหาเสน่ห์ เงินล้านนะคะสีผึ้งที่ คุณใช้วาจาในการทำเงินได้เยอะมากคอบี้ก็ใช้นะคะทุกวันนี้3นะคะหินค่ะหินมงคลของเรามีคุณสมบัติหลายอย่างเนาะสีชมพูนะคะดึงดูดคู่รักดึงดูดคู่แท้หรือทำให้ดวงสมพงษ์นะใครมีแฟนมีคนที่ชอบนะคะบูชาด้วยกันคู่นะคะ โอเคหรือซื้อไปให้คนที่เราชอบก็ได้บี้อะเอาไปให้เขา แต่อย่าบอกเขาเด้อว่ามันเป็นอะไรก็บอกเขาว่าเนี่ยเป็นของขวัญก็พอนะคะไม่ต้องบอกเขาในดีเทลนะ แต่ไม่ใช่แบบไปเล่นของใส่เขานะอันนี้ไม่ใช่นะคะ มาดูกันหัวข้อ บี้ไม่ได้บอกหัวข้อใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยว หน้าคลิปเดี๋ยวจะบอกหัวข้อนะคะหัวข้อคือสิ่งที่เขา แสดงออกกับคุณนะคะแล้วก็ VS ความจริงของเขาเนี่ยจริงๆท่าแท้ของเขาหรือนิสัยของเขาหรือว่าสิ่งที่เขาคิดกับเราเนี่ยมันคืออะไรนะคะตามนั้นนะ มา กองที่หนึ่งนะคะ น้ำมันเสน่ห์ของเรา มาดูกันนะคะเอา สิ่งที่เขาคิดใช่ไหม สิ่งที่เขาแสดงออกกับเราก่อนดีกว่า สิ่งที่เรามองเห็นอะว่าจริงว่าแบบสิ่งที่เราคิดว่าเนี่ยเขาเป็นแบบนี้สิ่งที่เรามองเห็นว่าเขาปฏิบัติตัวเขา treat เรายังไงนะคะดูกัน สิ่งที่เขาปฏิบัติตัวหรือ treat เราตอนนี้ สิ่งที่เขาแสดงออกเนาะ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้าปัญหาความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็แฟนเก่านะคะบี้จะเชี่ยวชาญและชำนาญด้านนี้แก้ไขปัญหามาเป็นพันเคสนะคะบอกเลยเรื่องดราม่าไว้ใจบี้ได้นะคะไม่เลี้ยงใคร 100% นะ สิ่งที่คุณเห็นเนาะ มันมีแบ่งแยกเป็นหลายกรณีนะคะขอเป็นแบ่งแยกกรณีที่1ก่อนเนาะถ้าคุณกับเขาเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนกัน คุณจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ เหมือนแบบไม่ได้วอนความรักอะดูเป็นคนติดติดได้ซ้ำดูเป็นคนเงียบๆอะค่ะคือ คุณไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้คิดอะไรคือคุณต้องมาดูดวงโอเคไหม คุณไม่รู้หรอกว่าเขาอะคิดอะไรเพราะเขาเป็นคนที่เงียบๆค่ะแล้วก็เป็นบุคลิกปลีกวิเวกชอบอยู่คนเดียวชอบ ไม่ชอบอธิบายให้ใครฟังแบบ ไม่ชอบคุยฝอยอะคือไม่พูดเยอะเจ็บคอคือจะเป็นคนที่ smart นะคะเป็นคนดูฉลาดดูเป็นคนที่เก็บตัวนะคะแล้วก็มีอะไรมักจะดูเป็นคนเก็บกดหรือแล้วก็เก็บแบบอยู่ในใจเสมออะค่ะ สิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณพี่รู้สึกว่าถ้าคุณเป็นเพื่อนกันนะคะ คุณอาจจะรู้สึกจริงๆว่าลึกๆเนี่ยเขาน่าจะมีใจให้คุณแหละ แบบเหมือนใช้เซนส์ใช้สัญชาตญาณอะไรเงี้ยคือจะบอกว่ามนุษย์คนเราอะเวลาที่ใครมีใจให้เราอะจริงๆเรารู้นะเรารู้อยู่ในใจ คุณก็มีความรู้สึกว่าแบบเนี่ย เขาน่าจะมีใจให้เราแหละแต่เขาไม่เคยแสดงออกมาเลยคุณมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเก็บซ่อนในเรื่องของความรู้สึก เรื่องของความชอบเราอะไรเงี้ยอยู่ข้างในใจเรารู้สึกแบบนั้นว่าเขาต้องชอบเราแน่ๆเลยแต่เขาเก็บไว้ในใจแต่อีกใจหนึ่งเราก็ไม่แน่ใจเราอาจจะรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ มีแฟนยาก การที่เขาจะเปิดใจให้กับใครเนี่ยก็ค่อนข้างยาก ดังนั้นเรามีความรู้สึกว่าเขาน่าจะแบบ ไม่หรือเขาไม่ได้ชอบเราวะอะไรเงี้ยคือมันเหมือนมันตีกันในหัวนะคะ เพราะว่าการกระทำของเขามันก็นิ่งๆอะไรเงี้ยนะคะแต่คือมันเหมือนเซนส์ลึกๆอะแบบบางทีก็ดูเหมือนมีใจอะไรเงี้ยเป็นไบโพล่าหรือเปล่า แต่คนคนนี้เป็นคนบุคลิกที่ดูเป็นคนบ้างานดูเป็นคนที่ เอาแต่ถ้าสมมติว่าคุณเรียนด้วยกันนะอย่างเช่นแบบมหาวิทยาลัยหรือว่าประถมมัธยมอะไรเงี้ยคุณจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เอาแต่เรื่องเรียนเอาแต่เรื่องการบ้านเอาแต่เรื่องทำงานไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเลยคุณจะรู้สึกแบบนั้นเนาะ ก็เลยมองว่าเคสนี้เป็นเคสที่ยากที่มันจะไปต่อแต่คุณมีความรู้สึกเหมือนแบบอยากจะไขปริศนาอันเนี้ยว่าจริงๆเขาชอบเราไหมคือลึกๆในใจคือแบบอยากรู้ว่าเขามีใจให้เราบ้างหรือเปล่าที่ผ่านมาหรือว่าเราคิดไปเองอะ แล้วก็สมมุติว่าในกรณีที่เขามีแฟนแล้วนะคะมีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วคุณเองก็มีความรู้สึกว่าคนคนนี้มันไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานมันไม่ใช่แค่แบบ ครูอาจารย์ที่สอนกันมันไม่ใช่คนที่ทำงานร่วมกันเฉยๆมันต้อง มีใจให้ฉันบ้างแหละอะไรเงี้ยคือคุณอาจจะมีความรู้สึกในใจลึกๆว่า ฉันคิดว่าเขาน่าจะต้องมีใจให้ฉันบ้างแหละเอาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีความรู้สึกแบบนั้นจริงเลยนะ ประมาณนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เขาอาจจะตำแหน่งหน้าที่ดีหรือว่าเขาอาจจะรู้ผิดชอบชั่วดีด้วยแหละคุณก็เลยมองว่าเขาคงไม่ ถึงเขาจะมีใจให้เราอะจริงๆแต่เขาคงไม่แบบทำผิดศีลธรรมมาหาเราหรอก คุณก็คิดแบบนั้นอะคุณก็คิดว่าคนคนเนี้ย ยังมีศีลธรรมดีงาม ถูกต้องตามครรลองคองธรรมอยู่เขาคงไม่แบบ เลิกกับเมียเขาเลิกกับแฟนเขามาคบกับเราหรอกอะไรเงี้ยคุณคิดแบบนี้เนาะเหมือนเขาพยายามที่จะวางตัวอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็คุณเคยคิดว่าคนคนนี้แอบมองคุณบ่อยมาก แอบมองคุณแอบเหมือนแบบเหมือนมีใจให้เราอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่คุณคิดเนาะ แต่มันก็ไม่มั่นใจหรอกมันเป็นแค่เซนส์มันเป็นแค่สิ่งที่เข้าข้างตัวเองเท่านั้นแหละอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่คุณคิดเนาะ เดี๋ยวมาดูซิแล้วความจริงเขาเป็นยังไงคะ โอ้ย ทำไม ความจริงมันโหดร้ายกว่า ปกติแล้วเวลาที่บี้ทำคลิปใช่ไหม ความจริงมันต้องเป็นอะไรที่แบบมันต้องพลิกล็อกอะตาม dialogue ตามสิ่งที่มันจะเกิดมากที่สุดเนาะมันมักจะเป็น feel แบบเขาดูเหมือนไม่สนใจคุณแต่พอเอาเข้าจริงสิ่งที่อยู่ในใจเขาคือเขาสนใจคุณอันนี้มันคือ basic normal ที่แบบที่มันควรจะเป็นอะว่าแบบเนี่ยเขาทำเป็นแซงไม่สนใจคุณได้แต่ว่าจริงๆแล้วเขารักคุณอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยบอกเลยว่ามันกลับตาลปัตรเลยอะ สิ่งที่คุณคิดว่าเขาอะอาจจะมีใจให้คุณ แต่ไพ่บอกว่า ไม่อะคือเขาอะ ก็ดีอย่างเงี้ยกับทุกๆคน <laughs> โอ้ยคือสงสารกองที่หนึ่งแต่ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันก็ถือว่าให้ข้อคิดกับคุณเนาะ ว่าเขาไม่ได้ดีกับคุณแค่คนเดียวคือเขาดีกับทุกๆคน และการกระทำของเขาอ่ะมันคือ The Fool อ่ะ The Fool คือเขาทำไปเขาไม่ได้คิดมาก คือเหมือนแบบ ถ้าเอาตรงๆเลยก็คือคุณคิดเกินไปกว่าที่เขาคิดกับคุณ ถ้าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ เข้าใจฟิลใช่ป่ะ ก็คือแบบ มันก็ชัดเจนนะคะว่าเขาอะเหมือนกับว่าไม่ได้คิดมากไปกว่าที่คุณคิดกับเขา ไอ้ที่เขาคิดคือสิ่งที่เขาทำอะ เขาก็ดีแบบนี้กับทุกๆคนอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ไพ่บอกซึ่งมันโหดร้ายแบบโหดร้ายมากๆแต่มันคือเรื่องจริง เหมือนคนคนนี้ลึกๆแล้วอะเขาก็เป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วด้วยนะคะ การที่เขาจะแสดงออก อย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมดาแล้วอีกอย่างหนึ่งมันอาจจะคุณเขาอาจจะเป็นคนที่ร่วมงานกันอะไรกันก็เลยต้องใกล้ชิดกันอะไรเงี้ย เหมือนแบบแสดงออกแบบให้ความหวังแต่จริงๆแล้วเขาก็ทำแบบนี้กับคนอื่นด้วยนะคะถ้าให้เพลงใช่ป่ะบี้นึกถึงเพลง อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมจะไม่รักไม่ต้องไปทำอย่างนี้ให้ใคร ชื่อเพลงว่าน่าจะอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครของพี่เบิร์ดค่ะลองไปฟังดูนะ สงสารกองที่หนึ่งแต่ไม่เป็นไรค่ะมันคือเรื่องจริงมันคือสิ่งที่ไพ่บอกมานะคะก็ดูไปเป็นวิทยาทานละกันเนาะมาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองที่หนึ่งนะคะ แต่ถ้าไม่สบายใจก็ไม่ต้องไปเก็บไว้คิดนะดูสนุกขำๆนะคะมีตุลมีมีนมีกันนะคะตุลมีนกันจ้า มาไปต่อนะคะกองที่สองจ้า กองที่สองนะคะกอง สีผึ้งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เป็นแซด เป็นแซด มาดูซิว่าเราสิ่งที่คุณเห็นคุณคิดว่าเขาเนี่ยรู้สึกกับคุณหรือว่าการแสดงออกคุณเนี่ยคุณเห็นเป็นยังไงบ้าง เขานิ่งนะคะ สิ่งที่คุณเห็น ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณมองว่าคนคนนี้ เขานิ่งกับคุณ นิ่งกับคุณคือ 50-50 อะค่ะ ในส่วนตัวพี่รู้สึกว่าคุณน่ะคิดว่า คนเนี้ยอาจจะชอบคุณหรือไม่ชอบก็ได้คิดอยู่สองอย่างค่ะคือทั้งเข้าข้างตัวเองด้วยทั้งแบบ นึกถึงแบบเพลงอยากรู้แต่ไม่อยากถามอะ เข้าใจป่ะหรือคุณกับเขาอาจจะไม่เคยพูดในเรื่องของความรู้สึกจริงๆก็ได้แบบไม่เคยพูดกันตรงๆว่าเนี่ยฉันชอบเธอนะอะไรเงี้ยไม่ได้บอกตรงๆว่ารู้สึกยังไงต่อกัน เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่อย่างนั้นคืออะไร อะไรอย่างเงี้ย เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคงเป็นความจริงที่ฉันอยากรู้ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็น feel อารมณ์นั้นเลยเว้ยทุกคน แบบ เป็น feel แบบ อยากรู้แต่ไม่อยากถาม อยากรู้ว่าเธอมีใจให้เราเปล่า แต่ มัน50-50อะคือวิรู้สึกว่าตัวคุณเองก็เสี่ยงนะ เสี่ยงเหมือนกันที่จะถามคือ บางทีถามไปอะ มันก็มีความเสี่ยงที่เขาจะตอบว่าเปล่านี่ไม่ได้คิดอะไร อะไรอย่างเงี้ย 50-50ค่ะ คือวิว่าตัวคุณเนี่ยจะแบบมีความกึ่งๆว่าเขาชอบไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่คือการแสดงออกของเขาจะนิ่งนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีมาด ดูเป็นคนมีอีโก้ด้วย แล้วก็ในส่วนตัวบี้รู้สึกว่าคุณคิดว่าคนคนนี้เขาเป็นคนบ้างาน เขาเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตของตัวเขาเองได้ เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานดี เขาอยู่ในฐานะที่เขาไม่ต้องการความรักก็ได้ คือบี้รู้สึกว่า คุณมองว่าคนคนนี้ไม่ต้องเติมเต็มในเรื่องของความรักก็ได้ คือ เขาดูเป็นคนที่แบบ อยู่ได้ด้วยตัวเขาเองแล้วอะไรเงี้ย คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบมันอาจจะเป็นไปได้ว่า เขาอาจจะไม่ได้ต้องการเรา <laughs> อะไรเงี้ย คือแบบ ตัดพ้อตัวเองแล้วหนึ่ง ว่าแบบอ๋อเขาคงไม่ต้องการฉันหรอกอะไรเงี้ย คงแบบ คง ถ้าคบกันไปอะไรเงี้ย คงจะไม่ชัดเจนหรอกอะไรเงี้ย คุณมองแบบนี้นะ เพราะว่าคนคนนี้เหมือนแบบ เหมือนเขา คือเวลาที่คุณเจอ energy ของคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองอ่ะ มันจะอย่างเงี้ยแหละ เป็นฟีลแบบว่า ฉันจะไปเติมเต็มเขาได้ยังไงในเมื่อคือเขาแบบเป็นคนเอาแต่ใจอ่ะ เป็นคนที่อีโก้สูง เป็นคนที่แบบว่า เหมือนกับ เป็นก้อนหินน่ะ ยากที่จะเหมือนเป็นมันเป็นน้ำแข็งอะที่มันจะละลายออกมาอะไรเงี้ย มันยากนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เราไปดูว่าแล้ว เขา จะ คิดยังไงกับคุณ จริงๆแล้ว โอ้โห เขาก็ คิดกับคุณแค่เพื่อน นะตอนนี้ คือตัวของเขาอะ พี่ว่าเขาไม่ได้แบบ crazy of งานโอ้ยบ้างานอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่เขาเพียงแต่เขาคิดว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันยัง ทำไมวันนี้มันมีแต่ดราม่าวะ <laughs> มันยังเหมือนแบบว่ามันยังไม่ใช่อ่ะไม่ใช่จุดที่จะสานต่ออะค่ะ เขาก็เลยไม่ put the effort อะ คือ เขาก็เลยไม่แสดงถึง ความพยายามในความสัมพันธ์เนี้ยให้มันมากไป มากกว่านี้อะค่ะ เข้าใจ feel ใช่ป่ะ คือหมายถึงเขาอะเขามีความแบบว่าคิดว่าเนี่ย ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะแบบเป็นได้แค่เพื่อนกันนะอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบยังไม่ได้อยากที่จะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ ถ้าพูดตรงๆก็คือเขาไม่ได้ยุ่งงานหรือเขาไม่ได้อยู่คนเดียวได้ คนคนนี้เขาอาจจะแบบบอกคุณว่าเนี่ย เรารู้สึกว่าเราแบบยังไม่พร้อมในการมีใครเลยอะ เรายังรู้สึกว่าเรายังสนุกกับงานอยู่เรายังรู้สึกว่าเราแบบ เรารู้สึกว่าตัวเราแบบว่ายังคง อยากทำงานอยู่ยังคงอยากอยู่คนเดียวเรารู้สึกว่าเรายังดีไม่พอเลยอะในการที่เราจะแบบ responsibility หรือว่ารับผิดชอบในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยในสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดอะ คือ ไม่อยากจะอ่านเลยมันแซดนะแต่ว่ามัน เหมือนเขาปฏิเสธทางอ้อมปฏิเสธอย่างมีมารยาทอะ มันแรงอะ ได้ฟิลปะ ประมาณนั้นอะ เหมือนจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบ มี passion เรื่องงานอะไรขนาดนั้นหรอกเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองขนาดนั้นหรอกเขาก็มีมุมเหงาของเขา มีมุมที่ต้องการใครสักคนของเขาแต่เขาอาจจะยังรู้สึกว่า เขามองคุณยังเป็นเพื่อนอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยไม่รู้จะตอบคุณยังไงให้มันไม่ ให้มันรักษาน้ำใจที่สุดอะประมาณเนี้ยก็เลยเลือกที่จะตอบว่า ยังไม่พร้อมอยากอยู่คนเดียว ยังไม่อยากชัดเจนกับใครเพราะ เขายังรู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่ขนาดนั้นโอ้โห มันจี๊ดมันจี๊ด กองที่สองอย่าร้องไห้เด้อทำไมวันนี้พลังงานเป็นอย่างนี้หมดเลยอะ มาดูข้อความนะคะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์นะคะต่อชาวกองนี้ บอกมี่ด้วยนะคะว่าคิดว่าตรงไหม กัน กุม มีนพฤษภกันกุมมีนพฤษภ พฤษภ เราไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ มาต่อนะคะ กองสุดท้าย กองที่3น้องเพนดูลัมจะบอกว่า ทุกกองคือ โหดนะคะ โหดร้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากองเนี้ยจะใจดี โลกใบนี้จะใจดีกับกองที่3ไหมนะคะ ก็ได้เป็นคนพูดตรงด้วยซะสิ มาดูซิว่า สิ่งที่คุณเห็นเขาน่ะ เขาเป็นยังไงในสายตาคุณ เขาคิดว่าเขารู้สึกไงกับคุณ The Magician บาร์บี้มองว่าคนคนนี้ ถ้าตรงนะ มองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีแฟนแล้ว หรือตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า คนคนนี้ไม่โสดแน่เลย ฉันมีความรู้สึกมีเซนส์อะไรบางอย่าง มีกลิ่นตุตุว่าคนคนนี้ไม่โสดหรอก มีความรู้สึกว่า นางต้องไม่โสดแน่เลย นางต้องมีไข่แน่ๆ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าเขาคนนี้ จะต้องมีความลับอะไรบางอย่างกับเรา ตัวคุณนะ รู้สึกแบบนั้น อย่างเช่น เขาอาจจะโกหก เหมือนแบบว่ามีเรื่องปิดบัง อย่างเช่น คือเขาน่าจะมีครอบครัวหรือมีแฟนแล้วหรือเปล่า แล้วก็มาปิดบังเรา มาไม่บอกเราอะไรเงี้ย คือคุณมีความรู้สึกว่าคนเนี้ยเจ้าชู้ แล้วก็ น่าจะเหมือนมีแฟนอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะรู้ตั้งแต่แรกว่าเขาน่าจะมีแฟนแล้วอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ สิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณเนาะ บี้รู้สึกว่า เขาก็แสดงออกชัดเจนนะ บางเคส ก็มาพูดกับคุณตรงๆว่าเนี่ย เราไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่เป็น commitment นะ เราต้องการ friend with benefit เราต้องการความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน เวลาที่เรามีเซ็กกันก็คือ just sex นะ only sex นะอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย คือสิ่งที่เขาแบบเหมือนแบบ บอกอะไรเงี้ย ก็แนวนี้เลยนะคะ แนวแบบว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนนะ มันก็จะเซ็กนะ แค่เซ็กนะอะไรเงี้ย อย่าจริงจังเด้ออะไรเงี้ย ประมาณนี้ ตัวคุณเองก็เลยรู้สึกว่า ในสายตาคุณนะ พี่รู้สึกว่าคนเนี้ย คุณก็พยายามที่จะไม่จริงจังกับเขา แต่ว่าพี่รู้สึกว่าหลายๆคน หลายๆเคส อาจจะมีความ ติดใจในคารมนิดนึงอะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนคารมดีด้วยอะไรเงี้ย แต่คุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว คือถึงแม้ว่าคุณจะชอบเขามากแค่ไหนอะ แต่คุณก็หักห้ามใจตัวเอง เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ถ้าฉันชอบนะคือฉันเจ็บเจ็บชัวร์เจ็บแน่นอนอะไรเงี้ยเขาต้องทำให้ฉันเจ็บ 100% แน่ๆอะไรเงี้ยประมาณนี้ ค่ะ ใช่ คือคุณมีความรู้สึกว่าแบบ เขาดูไม่น่าไว้ใจอะไรใดๆเลยแล้วก็เขาดูน่าจะเป็นคนที่ ทำให้คุณเจ็บอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่คุณคิดแล้วคุณก็คิดว่าเขาเนี่ยเจ้าชู้มากๆเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแล้วจริงๆเขาเป็นยังไง เขาคิดยังไงกับคุณก็จริงนะจริงอย่างที่คุณรู้สึกแหละ บาร์บี้ว่ามีโอกาสมีแนวโน้มสูงอยู่เหมือนกันว่าเขาอะ น่าจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวคือเขาคุยกับอีกคนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ ในสิ่งที่คุณเซนออกว่าคนคนนี้ไม่น่าจะแบบ มีฉันคนเดียวหรอกอะไรเงี้ย โดยส่วนตัวบี้รู้สึกว่ามันก็เรื่องจริงนะ <laughs> ก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาก็น่าจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวจริงๆเขาก็คุยกับคนอื่นด้วยนะคะคนที่เป็นคนเก่าๆเขาก็มีส่วนนะคนเก่าแฟนเก่าเขาก็มีโอกาสอยู่พอสมควรนะคะ ที่เขาจะคุยด้วยอะไรเงี้ย ก็ตามนั้นนะคะตามนั้นก็ตามที่คุณรู้สึกแหละคือว่าคนคนนี้ไม่น่าจะโสดแหละอะไรเงี้ยใช่ค่ะเขาน่าจะมีใครอยู่แล้วด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าคุณไปต่อกับความสัมพันธ์นี้วิรู้สึกว่าเขามีเกณฑ์ที่จะคบซ้อนนะคนคนนี้ เหมือนตอนเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวก็คือเขาน่าจะคุยกับคนอื่นด้วยก็คือตัวคุณเนี่ยจะรู้สึกว่าคนนี้เจ้าชู้แน่ก็คือคำตอบคือใช่ค่ะคนนี้เจ้าชู้ <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าไปต่อความสัมพันธ์มันก็จะไม่ชัดเจนนะคะ เขารู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกว่า เขามีเสน่ห์เขาแล้วคนคนนี้เป็นคนที่พูดเก่งอะหมายถึงว่ามีวิธีการในการ หว่านล้อมคนมีการวิธีการในการพูดอะค่ะเก่งด้วยเขาก็เลยแบบว่า สามารถอะค่ะมีความสามารถในการที่จะทำให้คุณเคิร์มได้หรือว่าหลายๆคนอะไรเงี้ยเขาเป็นคนคำพูดดีมีวิธีการพูดอะค่ะ ใช้น้ำมันใช้สีผึ้งของพี่มันอะ <laughs> ก็เลยมองว่าคนจะตกหลุมรักคนคนนี้ได้ง่ายแล้วก็ มันเลยสาเหตุเป็นสาเหตุที่เขาอาจจะคบซ้อนอะไรเงี้ย วี่รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่คบซ้อนประมาณเนี้ยเลย สิ่งที่ความเป็นจริงก็คือเขาก็เจ้าชู้แล้วก็คบซ้อนได้แล้วก็ เขาเหมือนมีคนอื่นที่ไม่ใช่คุณด้วยถ้าคุณคิดแบบนี้มันคือใช่ค่ะตรงตามที่คุณคิดประมาณนี้เลย มาดูลัคนาราศีนะคะสรุปว่าวันนี้พลังงานคือโหดมากโหดทุกกอง ลัคนาราศีพิจิกพฤษภตุลนะคะมีนกันพฤษภมีนตุลกันนะคะ โอเคนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครที่อยาก ซื้อของนะคะเลิก9เดือน9ที่ดีที่สุดก็คือเท่าไหร่นะ2ชิ้นแถม1เนาะแล้วก็อยากเรียนคลาสไหนหรืออยากปรึกษานะคะมือที่3รักสามเศร้าเป็นตัวสำรอง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็แฟนเก่ากลับมาไหมอะไรยังไงนะคะแอดไลน์มาถามมีได้นะคะแล้วไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย